ความสัมพันธ์ของพี่น้องร่วมค่าย ระหว่างลิซ่ากับอีซึงฮุนหรือพี่ฮุนนี่ ที่เริ่มทำคอนเทนต์ลงโซเชียลกับลิซ่า และยังคงปล่อยออกมาเรื่อยๆ ล่าสุดวันนี้พี่ฮุนนี่ปล่อยเพลงชื่อ Woman ของ Doja Cat ซึ่งเป็นเพลงออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่ สองพี่น้องก็เต้นเก่งท่าเป๊ะเช่นเคยค่ะ แต่สำหรับแอดนี้หยุดโฟกัสที่เอวขอดๆ เอวเล็กๆของลิซ่าไม่ได้จริงๆ ชวนมองมากๆและมีช่วงที่พี่ฮุนนี่แตะไหล่ของลิซ่าแล้วก็เขินเองค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขินหรือว่านึกขำอะไรก็ไม่รู้ จนจบสุดท้าย ดึงโรเซ่ที่มายืนดูทั้งสองกำลังเต้นเข้าร่วมเฟรมตอนจบเพลงด้วยค่ะ โรเซ่กับลิซ่าเนี่ยเข้าตัวติดกันตลอดจริงๆค่ะช่วงนี้ และในคลิปแอบเห็นคุณซินซิตี้ อดีต Creative Director ของ วาย จี ได้กดไลค์คลิปนี้ หากจำกันได้ เขาคืออดีต Creative Director ของ วาย จี ที่เคยโพสต์ข้อความฟาดค่าย วาย จี โดยบอกว่า วาย จี มีลิซ่าเหมือนมีสลากถูกรางวัลใหญ่แต่ไม่ยอมเป็นขึ้นรางวัลค่ะ และคุณซินซิตี้ยังบอกว่าลิซ่าเป็นไอดอลหรือศิลปินที่ดีที่สุดในรุ่นนี้ ที่วงการบันเทิงสามารถผลิตได้ และล่าสุดเพื่อนสนิทของลิซ่าอย่างซอนอดีตสมาชิก ซี แอล ซี ก็ได้โพสต์รูปถ่ายกับน้องเลิฟ สุนัขของลิซ่าในบ้านของลิซ่าเองค่ะ ช่วงนี้คุณซอนก็กลับมาทำงานเพลงที่เกาหลีใต้ค่ะ สาวๆเองก็คงจะได้เจอกันบ่อยๆเลยค่ะช่วงนี้
소외갈비뼈 이렇게 한번 익히고. 아, 진짜 이쁜 거 골랐다 형. 이렇게 쏙 이렇게.
그리고 부모님이 원래 그
아,
술이
와,
그거 보고 와.
대박이다. 아, 이 수소 정도.
나. 음.